และแล้วอากาศยาน Spy Plane ของ Lockheed ได้เข้ามาอยู่ในเกม Modern Warship เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องบินที่ใครๆก็รอ SR-71D BLACKBIRD เจ้านี่เป็นรุ่นปรับปรุงเข้ามาอยู่ในเกม Modern Warship กลายเป็นเปลี่ยนเป็น class Bomber นะครับ โดยเจ้านี่เนี่ยจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้านท้ายของตัวเครื่องบิน ไม่รู้ว่าติดมาทำไมนะครับ แต่รูปทรงก็คือเป็นแบบเดิม คล้ายๆแบบเดิม ส่วนประวัติคร่าวๆเพื่อนๆคงทราบอยู่แล้วว่า SR-71 BLACKBIRD ทำอะไรได้บ้าง ถ้าใครไม่รู้ผมก็ขอเกริ่นคร่าวๆแล้วกันสำหรับ SR-71 BLACKBIRD นะครับจะเข้ามาทำงานแทนที่ U2 ที่เคยตกไปแล้วก็นักบินโดนจับไปนะฮะจนเพนทากอนบอกว่า U2 เนี่ยมันไม่เข้าตาแล้วมันเป็นเครื่องบินลาดตระเวนที่ไม่เข้าตาแล้วคุณต้องผลิตลำใหม่มาให้เร็วที่สุดและให้เข้าตาผมที่สุด ไม่ใช่แค่ผ่านเกณฑ์สำหรับเจ้านี่ก็เลยกลายเป็นพระเอกนะครับเข้ามาอยู่ใน Lockheed Martin และก็ทำสำเร็จ สำหรับชื่อผู้ผลิตคุณก็ไปหาอ่านเอาได้นะครับถือเป็น 34 ปีที่ BLACKBIRD ได้เฉิดฉายและได้เข้าไปสอดแนม ในหลายๆภารกิจแถมในระยะเวลา 34 ปียังไม่มี missile ต่อต้านอากาศยานอันไหนที่สามารถเจาะทะลุทะลวงเข้าไปถึงตัวเครื่องบิน Spy Plane ลำนี้ได้แถมความเร็วสูงสุด 3 มัคของเขา หรือว่าความเร็ว 3,600 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นความเร็วที่ใช้พลังงานเยอะมากจนในที่สุดมันก็ถูกปลดประจำการ นะครับเพราะว่าบินได้2 ชั่วโมงก็ต้องเติมเชื้อเพลิงที <laughs> ก็โดยประมาณนี้ครับก็เอาคร่าวๆคือ ตลอดที่อยู่ในกองทัพในหรือว่าในบันทึกของสหรัฐอเมริกาเนี่ย34 ปี BLACKBIRD เนี่ยนะครับประจำการและปฏิบัติหน้าที่เนี่ยชั่วโมงการบินสูงสุดเนี่ยลำที่สูงสุดเนี่ยจะเคยถูกล็อกเป้าด้วย missile เนี่ยนะครับต่อต้านอากาศยานถึง 4,000 ลูกแต่ไม่มีลำไหนเลยหรือว่าไม่มี missile อันไหนเลยที่สามารถได้ลิ้มรสหรือสัมผัส BLACKBIRD เลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ มันก็เลยประจำการจนสุดท้ายนั่นเองส่วนอุปกรณ์ใน BLACKBIRD ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเขาว่าน่าจะเป็นในเรื่องของกระจกนะฮะกระจกที่ใช้ แร่พิเศษนะครับจนสามารถต่อต้านความร้อนแล้วก็บิดเบี้ยวแล้วก็หักเหของแสงได้อย่างดีทำให้มันบินด้วยความเร็วสูงด้วยคนได้นะครับซึ่งเวลาใช้คนบินเนี่ยก็ต้องคัดเลือกคนด้วยนะที่เขาแต่งงานแล้วนะครับเพราะว่าเขากลัวอเมริกาเขากลัวความลับเนี่ยหลุดไปหาฝ่ายตรงข้ามอย่างรัสเซียเป็นต้นเหมือนตอนที่ U2 โดนสอยแล้วก็นักบินโดนจับตัวไปนะฮะ ซึ่งนั่นแหละเป็นความสามารถหนึ่งของ SR-71 Blackbird ประจำการจนปลดประจำการ นักบินของเขาเนี่ยต้องเป็นนักบินที่แต่งงานแล้วนะครับ การแต่งงานแล้วเนี่ยจะทำให้โอกาสในการแปรพักเนี่ยน้อยมาก แล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยจะทำได้ดีมากกว่าคนที่ยังไม่แต่งงานนะนี่กฎง่ายๆเลยนะ ที่ผมไปนั่งหาประวัติมาแล้วก็นั่งฟังหลายๆช่องนะครับเขาก็พูดคร่าวๆประมาณนี้ และเรื่องระดับความสูง 80,000 feet เนี่ยเจ้านี่ทำได้จริงนะครับทำได้ถึง 100,000 feet ด้วยซ้ำนะฮะยังไม่จบเพียงเท่านั้น มันสามารถบินจากนิวยอร์กเนี่ยไปถึงลอนดอนเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเองนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้ามันมีน้ำมันมากกว่านั้นนะมันอาจจะบินได้ไกลมากกว่านิวยอร์กไปถึงลอนดอนด้วยซ้ำนะครับ ผมอยากเห็นว่านิวยอร์กบินมาไทยกี่ชั่วโมง อยากให้เขาลองบ้างยังเลย แต่ระหว่างทางเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะโดนสอยตกหรือเปล่านะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่ทราบครับ พี่จีนเขาไม่ชอบให้เครื่องบินบินผ่านน่านฟ้า หรือว่าใกล้เคียงประเทศเขาแน่นอน อ่ะ กลับเข้ามาสู่ในเกม Modern Warship นำ SR-71D Blackbird เข้ามานะครับ ซึ่งแน่นอนแหละที่มีเห็นแปลกๆก็คือเจ้านี่ตรงกลางลำถึงท้ายลำ มันมีอะไรโผล่ขึ้นมา อาจจะเป็นเครื่องบินจู่โจมที่เข้ามาช่วยยิงหรือเปล่า หรือว่าเป็นไอพ่นเสริมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจติดมาทำไมไม่รู้นะครับ แต่เรื่องจริง Blackbird ไม่มีอาวุธนะครับ แต่เจ้านี่มีอาวุธ ซึ่งแน่นอนแหละ มันเป็น class bomber ในเกม Modern Warship มันต้องโหดแน่นอน ก่อนที่เราจะไปเล่นเราไปดูstatus ของมันคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ดูคร่าวๆประมาณนี้นะโอ้โหเงาสวยมากเลย พอดูใกล้ๆเนี่ย พอมันไม่มีอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย มันก็คือ SR-71 Blackbird นั่นเองนะครับ แต่พอมันมีโดรนอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย หรือว่ามีต่อส่วนต่อที่เสริมมาเนี่ย เจ้านี่ก็เลยกลายเป็น Blackbird ที่ยังไงไม่รู้นะ <laughs> สำหรับ SR-71D Blackbird นะครับ อยู่ที่ 17,550 นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 139 นอต ความคล่องแคล่ว 61.1 พิสัยเรดาร์ 16 เจ้านี้ไม่มีโซน่านะครับ แล้วก็ Afterburner แรงมาก 181.9 อาวุธให้มาเป็น missile 2 ระเบิด 1 ซึ่งเดี๋ยวเราไป test กันเลย เพื่อเป็นการเสียเวลา แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมตอนอยู่ตรงเนี้ย มันไม่มีโดรนบนนี้วะ แต่เวลามาเล่นมีเฉยเลย เออ แปลกใจ ไปทดสอบเรื่องอาวุธกันครับ มาดูความเร็วสูงสุดครับ โอ้โห 1,213 นอตนะครับ ไม่ใช่สิ 1,213 speed ของมันสูงสุดนะครับในเกม Modern Warship เออ โคตรแรง โคตรเร็ว โอ้โห สุดยอดจริงๆ เท่เลยนะ พอโดนเงาแล้วโคตรเท่เลย โดนเงาแล้วอย่างเท่แหมเอาเข้ามาจนได้เนาะสำหรับ SR-71 Blackbird ยังไม่จบยังไม่จบ โอเค เมื่อกี้พูดถึง status ไปแล้วเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหม ผมลืมบอกเรื่องระยะสายตาหรือว่า visual นะครับ ในการมองเห็นระยะไกลได้ถึง 4.5 กิโลเมตรนะ เพราะฉะนั้นเจ้านี่ไป spot เนี่ย มองไกลได้ถึง 4.5 แน่นอน โอเค มา test อันแรกนะครับ เป็น missile ที่เป็นหัวรบพิเศษนะครับ missile นิวเคลียร์ โอ้โห เป็นไง 68,462 ซึ่ง damage ลูกหนึ่งจะตกลูกละ 33,000 นะครับ แล้วก็มีรังระเบิดกระจายอีก 1,500 ทำให้เจ้านี่เนี่ยทำ damage ได้อยู่ประมาณ burst ละ 69,000 แต่ชะไหนเป็น damage เท่านั้นผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไป พิสัย 10 กิโล reload 15 วิ ล็อกเป้า 2.5 คือ missile เอาไว้ใช้เท่ๆเฉยๆนะครับ มีทั้งหมด 3 ชุดอย่างที่บอกไป นี่ไง missile มันเป็น missile อันนี้หรือเปล่าบนหลังเครื่องเนี่ย ก็คือมันติด missile บนหลังเครื่องบินมานั่นเองนะครับ เครื่องบินที่อยู่บน SR-71 BLACKBIRD หรือว่า SR-71D BLACKBIRD เนี่ย จะเป็นเจ้านี่นะครับ ยิง missile ออกไป เห็นไหมอ๋อ 75,000 นะครับ เป็นโดรนสอดแนมนะครับ ความเร็วเหนือเสียง ก็คือระยะยิงของมันก็คือ 11 กิโลนะครับ 11.33 กิโล แล้วก็เวลาโหลด 18 วิ ล็อกเป้า 3 วิด้วยนะ แต่มันแรงนะครับ damage สูงสุดถึง 75,000 มีแรงกระจายอีก 5,000 ทำให้เกิด damage 80,000 นะครับ ตอนนี้ก็คือทำ damage ไป 143,462 ความเร็ว 583 ไม่ได้เร็วมากนะ แต่ก็เร็วกว่า BLACKBIRD อ่ะ เฮ้ย โดรนสอดแนมมันเร็วกว่า BLACKBIRD ดีกว่า ยังไงกันแน่วะ <laughs> ต่อมาครับ ชื่อ missile ชื่อว่าประชุมผู้ถือหุ้น 62 ตาล ที่หา Google มันแปลอะไรมาเนี่ย AGM 62 WE นะครับ เอ้ย WI นะครับสำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์ทางอากาศสู่พื้นทางยุทธวิธีของอเมริกานะครับ พร้อมระบบนำทางด้วยโทรทัศน์ เนื่องจากไม่มีเครื่องยนต์ของตัวเอง จึงเป็นระเบิดนำวิถีมากกว่าจรวด ซึ่งทางเทคนิคแล้วมันเป็นของมันเอง อ้าว อะไรของมันวะเนี่ย มันแปล Google มาอะไรของมันวะเนี่ย ก็คือเป็น missile ที่อะไรอะบอกไม่ถูก damage 60,000 นะ 60,000 กว่านะครับ damage ตลกอะ damage ลูกละ 30,000 ติดคีย์ได้ 20% นะครับ reload นะครับ 12 วิระยะ 8 กิโลล็อกเป้า 1.5 คือ missile ทั้ง 3 ชุดเนี่ยทำ damage ได้แค่ 200,000 เองอะแต่ยิงได้ไกลทำได้ 200,000 มันคงก็กลัวว่าเดี๋ยว Dark Star น้อยหน้านะครับ มันก็เลยทำมาสำหรับเจ้านี่ยิงใต้น้ำได้ไหม เดี๋ยวค่อย test นะครับทำ damage ทั้งหมดกันก่อน damage ทั้งหมดครับ ปล่อย missile นิวเคลียร์ปล่อยโดรน นี่ทำ damage ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 217,597 สำหรับชุดที่ 2 ก็ได้อยู่ แต่นายจะทำให้ SR72 เสียใจหรือเปล่านะเพื่อน 206,000 อาวุธหมด บินได้3รอบอาวุธหมด โถ่เอ้ยน่าสงสารไปทดสอบกันว่า อาวุธของมันเนี่ยสามารถโจมตีใต้น้ำได้ไหมผมว่าไม่ต้องเสียเวลาครับ มันโจมตีใต้น้ำไม่ได้ครับเพื่อนๆ เครื่องบินแม่งโจมตีใต้น้ำไม่ได้ ผมก็ลืมบอกไปเศร้าเลยและแน่นอนแหละเพื่อเป็นการรีวิวอะไรที่ไม่เปลืองสมองมากนั้นนะครับเราก็จะไปจัดการศัตรูกันเลยดีกว่า โอ้ตานี้คนเต็ม เราต้องโชว์ BlackBird แล้วเราก็ปล่อยทุกอย่างออกไปนะฮะเราจะเน้น BlackBird อย่างเดียวไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ ก็ต้องว่ากันตามจริง เราเปิดแล้ว BlackBird มาโชว์ตัวแล้ว ลำแรกมาเลยครับ เน้นแรง 200,000 ไปดิ 200,000 ไปดิ งงงงง งง แล้วพี่จ่อแล้วพี่ก็ทิ้งเลย ยังไม่จบยังไม่จบ แต่ฉันแตกไง โอ้ ภารกิจแรกไม่สำเร็จนะครับ ภารกิจทำลายไม่สำเร็จ เราโดนโจมตี ลำแรกไม่สำเร็จว่ะเครื่องบิน BlackBird ต้องเล่นไกลๆนะฮะ อย่าเล่นใกล้เด็ดขาด มาต่อเราไปเก็บฝั่งนู้นกันดีกว่า โอเคเคลียร์ เราบินเก็บฝั่งนี้ แล้วยิงใส่หัวเลย บินเก็บเสร็จเราหลบ แล้วเราเก็บอีกครั้งหนึ่ง เอาอีดิง มาใช้ BlackBird โจมตีศัตรูกัน เป็นคนหมดใช่ไหมโอเค ซึ่งหมายความว่า ฉันจะต้องเจอศัตรูที่โหดมากๆแน่ๆเลย ลำแรกเป็นใคร บูชคอฟไปเลย3ลูก ไปแล้วโอ้เอเยอะจัด 190,000งงไปดิ รอโหลดรอโหลด ใครก็โจมตีใกล้ๆกันเขาโจมตีไกลทั้งนั้น ไปเลยลูก โอ้โห รอดตายได้นะพวกเองอ๋อ Blackbird มันต้องเล่นระยะไกลให้อย่าไปเล่นใกล้ แล้วก็สมควรเล่นกับพวก bomber พวก Enterprise อะไรด้วยนะ เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย bomber กินทรัพยากรมากเลย3ชุดกลับ3ชุดกลับ เดี๋ยวผมยิงใส่ใครดี ผมลองเอ้า ผมไปรีแล้วไม่ใช่เหรอ พอยก็ลดแล้วเนี่ยโอ้โหมีเครื่องบินมาแย่งครับเพื่อนๆ โอ้เอ้ยมีเครื่องบินมาแย่งพอยเติม เจ้าช่วยกล้วยทอด อุ้ยแต่อันที่สองเร็วนะดูเร็วมากเลย และแรงด้วย แฟร์แล้วเสร็จเรา โจมตีจากด้านนอกครับ เราจะไม่ลาดเขานะฮะ แฟร์แล้วอย่างนี้ก็เสร็จเรานะครับเสร็จเรานะ น่าจะแตกพอดี โอ้เอ้ยจบเลย ตานี้ไม่ได้โชว์เลย แน่แหละตานี้ฉันใส่ skin มาด้วยความโหดฉันจะเพิ่มขึ้นว้าวเราจะโจมตีระยะไกลเท่านั้นเราจะไม่เข้าไปใกล้ศัตรูเด็ดขาด เจอศัตรูแล้วเราก็ทิ้งแล้วเราก็ออกมาเลย เราจะไม่เสี่ยง เราจะไม่เสี่ยงทำ damage กับศัตรูเด็ดขาดนะครับ แล้วเขาไม่กันไง แตกแน่อัลฟา888คือเหมือนเว็บพนันเลย ใช่ใช่ไหมเจ้าใช่ใช่ไหม เป้าหมายของเราแน่ชัดดันแคน แตกไปซ้ายหนูมาไงเนี่ย หายเลย200,000 โดน Blackbird เล่น อันแน่ ลิอาดแอบนะเจ้าดันแคน แตกแน่ๆไอ้หนู เฮ้ย ไอ้วับดันแคนมาไงวะน่ะเวล19เดี๋ยวนี้เวล19ก็คือ ยังไม่ขึ้น tier 3เหรอ bye bye see you again โอ้มันพุ่งผมรู้แล้วว่าเครื่องบินมันโกงยังไง โกงปง missile ที่2ครับ D12 Block 1คือถ้า bomber ลำนี้มี D12 เนี่ย D12 มันจะไม่ใช้ cooldown เลยหมายถึงว่าไม่ใช้พุ่งตัวเลย เรามันจะพุ่งออกไปเลยครับไม่แบบนั้นท่านค่อยๆพุ่ง มันพุ่งให้เลยครับ ดีมากๆเลยแล้วผมจะแตกแหละ ผมไม่เห็นไงผมจะแตกไง แต่แน่นอนแหละ ผมจะแตกอย่างนี้ผมก็ต้องไปจัดการครับ ไม่ใช่สิ เราก็ต้องจัดการให้คุ้มๆหน่อย เบ๊ ลิอาจมาแหย่มกับฉันนะเอ๊ะ <laughs> มาด่านนี้แหละเราจะผจญเพลิงกันเราจะเอา ADX นะครับเข้าไป spot ศัตรูก่อน แล้วใช้ bomber ยิงจากระยะไกล ถึง bomber จะยิงได้ไกลก็จริงนะฮะแต่เป้าหมายของเราคือเน้นโจมตีระยะไกลเท่านั้นนะครับ เพราะอย่างที่ทราบ bomber เราออกบอบบางมากซึ่งเราเห็นแล้ว เราเห็นเขาแต่ไกลแล้ว เรายิงใส่อากิสกิก่อนเลย ให้เขา flare ไปก่อน ชุดแรก เฮ้ย หรือยังไง missile อันที่3ชั้นโหลดเร็วเหรอ แล้วเขา flare ไปแล้วด้วย แล้วเขาโดน missile เราเข้าเต็มๆ3ลูก3ชุด 200,000ไม่ถึงว่าโดนสกัดได้บางลูก ผมว่าเขาไม่น่ารอดนะเราจะไม่สนับสนุนศัตรูนะฮะเราจะยิงใส่มอสโคเลย สำหรับมอสโคก็เอาไปเต็มๆไป โอ้โหเป็นไง damage คู่ด้วย ผมโดน missile ล็อกเป้า แล้ว <laughs> โอ้โห นี่บอทแน่เลยเนี่ย บินมาถึงขนาดนี้เนี่ย ไม่ไงเอ้ยทำไมมอสโคมันมอสโคมันสกัดได้หมดไง เราจะไม่เล่นมอสโคแล้ว ว้าว ดอนนะดอน
New contact, Captain. Detecting auxiliary noises overhead.
เรายิงใส่ไกลๆดิ สีสวย
Missile silos, transfer target package Alpha Bravo 22.
เอาแล้วผมโดนอะไรยิงอ่ะเครื่องบินจู่โจมนะครับ ไม่ใช่สิเครื่องบินรบนะครับบินมา เพื่อหวังทำลาย bomber ของผม และแน่นอนผมต้องปล่อย อาวุธต่างๆนะครับเพื่อ ช่วยในการรบ แล้วผมเห็นศัตรูแล้ว ยิงอันเดียวก่อนครับ อุ้ยมัน เอาไปแดก ลีอาจยิงของแรงฉัน ลีอาจยิงของแรงฉัน เอาไป170,000ไปสิแปลกสิ เรียบร้อยถ้าแปลอย่างนี้เรียบร้อยเลย ถ้าแปลอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลย หายเลยถ้าอย่างนี้ แน่นอนแหละ Blackbird อย่างฉันต้องเล่นนายอยู่แล้ว นั่นแน่เสือคุ ระบบการโจมป้องกันนายดีนะเนี่ย ขอ test หน่อยสิไม่ไง100,000เดี๋ยวฉันให้ลูกน้องฉันบินตามไป เฮ้ย
Ghost 31 reporting. Target hit. Returning to base for resupply.
Contact, Captain. Detecting auxiliary noises overhead. Hull breach. We're taking on water quickly.
Target has been locked. Shoot at my command. Direct hit at enemy aircraft.
อันแน่ ไอ้เหี้ยมันเอา SM6 ยิงกูได้ดิ
Warship, fire on ready.
แต่เราต้องเดินหน้าใส่กันแล้วแหละ
Missiles are fueled and ready, sir. Enemy aircraft is down. Strike fighter ready. Left turn. Take course 070. Left turn. Take course 070.
แม่งสแปมแต่กูสูตรโกงด้วย ได้ดิจะเอาอย่างนั้นใช่เปล่าได้ ศึกซีวีนี้มันยาวไกลนัก
Launch detected. 10 seconds.
Deny enemy advantage of access to electromagnetic spectrum. Launch reporting. Attack from enemy warships. Hull crew is ready for repair. Are empty. Going back to base reloaded. Tango Bravo reporting. Ammo empty. Returning to base. Over. Heading 050. Half ahead.
Squadron 32 Lock on enemy missiles. We're prepared for counter launch. Mission accomplished. Their target, sir. Approaching fast. Hull crew is ready for repair. Shoot at my command. Flares around. We are flying below waterline. Missile time 1 reporting. Missile away. Fighter squadron here. All engines full stop. Both engines full stop. I'm in. Activating catapult. Launch detection. Radar reports 10 seconds to impact, sir. Are severely damaged. Helicopter in the air. Starting reconnaissance. Lock on enemy missiles. We're prepared for counter launch. Activating massive jamming. Squadron 32 Launch reporting. Attack from enemy warships. Target's ready. Returning back to base. Heading 320.
กลายเป็นศึกที่ผมต้องเงียบและเล่นแบบจริงจังเลยนะฮะ เพราะว่า JS ซุยคูเขาก็มือโปรเหมือนกัน นะครับ ถือว่าตื่นเต้นระดับหนึ่งเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปเรื่อง Blackbird กันไหม แต่เดี๋ยวขอเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน โอเคก็มาสรุปข้อดีข้อเสียของ Blackbird นะครับสำหรับเจ้า SR-71D BLACKBIRD ลำนี้เนี่ยข้อดีข้อเสียที่ผมเจอคร่าวๆนะครับก็คือการเลี้ยวที่ตีวงกว้างมากนะครับในข้อเสียมันนะตีวงกว้างแล้วก็ missile อันที่2แอบโหลดนานหน่อยนะแต่เป็น missile ที่ดี สำหรับ missile ที่ชื่อ D21 Block 1นะครับ ก็คืออาวุธของมันคร่าวๆ3อย่างเนี้ย missile ก็รู้สึกธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่พุ่งได้เร็วหน่อยนะครับแล้วก็อันที่2 D21 Block 1คือเจ้าโดรนหรืออาวุธหลัง bomber เนี้ยนะครับเมื่อพุ่งออกไปแล้วเนี่ยคือทำความแรงได้ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับโดรนกามิกาเซ่ของเขานะฮะแล้วก็อันที่3เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดแบบ เป็น missile ระเบิดแบบโคตรแรงนะครับแต่ให้เทียบสามอาวุธลำนี้เวลาเล่นเนี่ยผมจะต้องใช้วิจารณญาณในการเล่นหน่อยเพราะว่าการปล่อยอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องโดน flare คือข้อเสีย1ตีวงยากแล้วข้อ2เนี่ยคือ flare ด้วยและข้อ3คือ missile ไม่ได้เร็วมากนะครับแค่ความเร็วอยู่ที่แค่ประมาณ500กว่าโดรนก็ความเร็ว500กว่านะครับแต่โดรนพุ่งได้เร็วหน่อยพุ่งได้ที วิละ 80 ซึ่งหมายความว่าเขาจะไปตันที่ความเร็ว 583 นอตเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียว ซึ่งข้อดีของเขาก็คืออาวุธอันที่ 2 แอบดีนะครับนะที่เหลือก็ธรรมดาสำหรับผมใครไม่มี SR71 แล้ว love อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยปรับสมดุลมาดีเลย ถือว่าทำ damage ได้เยอะนะ 202,000เนี่ยสำหรับ bomber แล้วก็ไม่ต้องลงแรงลงอะไรที่ให้มันเล่นยากแค่ใช้ฝีมือในการเล่นเท่านั้นเอง ใช้ skill play นิดหน่อย คุณก็สามารถเล่น SR71D BLACKBIRD ได้แบบเทพแล้ว ผมยังบอกเลยว่าใครมาเล่นใหม่ก็คือเก่งเลยอะ bomber ก็ถือว่าเก่งเลย ถ้าเติมลำนี้ไปคือเก่งเลย คือคุณแค่อาจจะต้องลุ้นหน่อยว่าศัตรูเดอะแฟร์ไปหรือยังหรือใช้เล่ห์เหลี่ยมในการปล่อย AGM 62 แล้วค่อยไปปล่อย missile กับนิวเคลียร์ทีหลังก็ได้นะครับ เอาละนี่คือข้อเสนอของผมทั้งหมดในเรื่องข้อเสียของมัน ส่วนข้อดีของมันบอกแล้วว่า damage มันแรงจริงนะครับ 202,000นี่คือแรงมากจริงสำหรับ bomber นะตอนนี้นะครับที่ทำ damage ได้แบบนี้นะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องไปเทียบกับ SR 72 ว่าไหน work กว่ากัน แล้วก็ในเรื่องของ bomber ใหม่ที่เข้ามาด้วย แต่ในเรื่องความสะใจ SR71 BLACKBIRD เป็นที่หนึ่งจริงๆครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน ถ้าใครต้องการเติมไปดูวิธีการเติมก่อนดีกว่า ใครต้องการเติม BLACKBIRD นะครับ ชุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เหลือเวลาอีก4วัน ถ้าวันที่ผมโพสต์ก็เหลือวัน 3 วันครึ่งนะครับ BLACKBIRD แล้วก็ได้แต้ม point ด้วยนะครับ ใช้ 7,100 Art Coin ซึ่งถ้าเติมตรงนี้ก็จะแพงนะครับกว่าจะได้ 7,000 เพราะฉะนั้นเขามีกล่องมาให้กล่อง Art Coin อยู่ตรงนี้นะครับ 10,000 Art Coin ได้ 14,000 แต้ม 14,000 แต้มสามารถไปซื้ออะไรได้หลายอย่างนะครับ 10,000 MW Coin จะใช้เงินเติมทั้งหมด 3,759 บาท ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณเติม 3,759 บาท คุณก็จะเหลือ Art Coin อีก 7,000 ซึ่งในตลาดก็จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่คุณสามารถใช้เติมหรือซื้อเพื่ออาวุธของคุณในอนาคตได้นะครับสำหรับวันนี้ Bon Ball ก็ขอลากันไปก่อนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเครื่องบิน SR 71D BLACKBIRD ลำนี้ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ตอนเที่ยงได้เป็นไง บ๊ายบายโชคดีเจอปืน MW Pace Bon Ball